คือมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์คลิปพร้อมข้อความเตือนภัยระบุว่า แชร์บอกต่อ ระวังมิจฉาชีพใกล้ตัว คือจะเดินมาขอตังค่ารถไง อ้างจะกลับตะพานหิน วันนี้เจออยู่ที่ถนนก็เป็นคนเดิมนี่แหละ วันนี้บอกว่าจะไปหล่มสัก สองวันที่แล้วบอกว่าจะไปบึงสามพัน สรุปแล้ว มันบ่ไปจากเทียครับพี่น้อง <laughs> จากนั้นผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์ ซึ่งเป็นเจ้าที่ศูนย์กู้ภัยกกไซหล่มสัก เล่าว่าเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนตนเห็นนะตนเห็นโพสต์ใน Facebook มีคลิปหญิงสูงวัยคนหนึ่ง อ้างว่ามาหาหลานชื่อแดง แต่ติดต่อไม่ได้ โทรหาลูกสาวก็จำเบอร์ไม่ได้ ถามว่ามีญาติอยู่แถวนี้ไหม ก็ได้รับคำตอบว่าไม่มี บ้านเกิดอยู่ที่ตะพานหินจังหวัดนครสวรรค์ ก่อนเดินทางมาก็ไม่ได้โทรนัดหมายกับใคร ตนจึงเริ่มสงสัยเพราะว่าเหตุการณ์ดูมันไม่สมเหตุสมผล จนกระทั่งล่าสุดพบหญิงรายนี้ เดินอยู่ที่ถนนคนเดินหล่มสัก จำหน้าได้ จึงแอบติดตามดูติดตามดูพบว่ากำลังเดินขอเงินค่ารถจากร้านค้าร้านขายละแวกนั้น โดยใช้มุกเดิมๆ ตนจึงได้ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะมุกเดิมครับ ผู้สื่อข่าวตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เคยมีผู้ใช้ Facebook อีกคนโพสต์เตือนภัยลักษณะคล้ายกันว่า มีหญิงสูงวัยรายหนึ่ง อ้างว่ามาทำงานที่หล่มสัก แล้วโดนโกง ไม่มีเงินกลับบ้านที่ตะพานหิน ไม่มีเงินติดตัวเลย เออ ก็เลยนี่แหละมาขอเงินนี่แหละ ก็มุกเดิมๆ ทางนี้เหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นในเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์อีก มีการตระเวนขอความช่วยเหลือไปหลายอำเภอในจังหวัดเดียวกัน โดยใช้เหตุผลซ้ำๆว่าจะกลับบ้าน ไม่มีเงินติดตัว ทำให้หลายคนที่มีน้ำใจก็เลยตกเป็นเหยื่อ แม้จำนวนเงินจะไม่มากนักหลักร้อยไม่เกินพัน แต่มันก็เกิดความระแวงสงสัย ไม่กล้าที่จะช่วยเหลือคน พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดใจระบัด อย่างที่ผมเสนอข่าวเมื่อเช้านี้ว่าตำรวจดีมีน้ำใจ ให้เงินคนอยากกลับบ้านผัวเมีย ไปนั่งหน้าละห้อยอยู่หน้าโรงพัก ให้เงินไปห้าร้อยไม่รู้จะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามีคนเอาไปโพสต์ ต่างฝ่ายก็ชื่นชมยินดีว่ามีตำรวจน้ำดี ที่ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากคนจนนะครับ ตำรวจรายนั้นก็บอกว่า มันไม่น่าจะใช่มิจฉาชีพนะเพื่อนว่า <laughs> แต่พอถามว่าเขาชื่ออะไร เออผัวชื่ออะไรเมียชื่ออะไร เออมี หมายเลขโทรศัพท์ไหมสามารถติดต่อสอบถามได้หรือเปล่าคือผู้สื่อข่าวจะไปทำข่าวต่อแต่ตำรวจบอกว่าเอ๊ะผมก็ลืมไป บ่ได้สอบบ่ได้ถามว่าชื่ออะไรนั่น แต่เขาบอกว่าเขาจะเดินทางกลับกรุงเทพว่าสัน มาทำงานต่างจังหวัด แล้วมานั่งหน้าละห้อยอยู่ที่หน้าสภ.สภ.แห่งหนึ่ง พอตำรวจเข้าไปถามก็เลยว่า โดนโดนเอ่อเจ้านายโกงค่าแรงครับ มันก็คล้ายๆคล้ายๆนี้เหมือนกันนะ <laughs> ส่วนมันจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไรก็ยังไม่ทราบนะครับ ว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพหรือไม่อย่างไร ก็เอาเป็นว่าต่อไปนี้ เวลาจะให้เงินใคร ต้องต้องพิจารณาซอมให้ดีนะครับ เออบางทีนี่เหมือนเราไปส่งเสริมให้เขาทำความชั่ว ทำความผิดนะพี่น้องเพราะฉะนั้นเราก็ต้องซ่อต้องถาม เออชื่ออะไรนามสกุลอะไรตรวจหอดมันบัตรประชาชนบนพี่น้อง <laughs> จะได้ติดตามถูกเนาะ ว่าเป็นคนดีหรือมันเป็นแก๊งมิจฉาชีพครับพี่น้อง